สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ วันนี้นะคะ EP ที่ 152 แล้วค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ อย่าแลกหลักศีลธรรมจรรยาเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายนะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่ใครหลายๆหลายๆคนแบบเคยพูดหรือว่าเป็นคำสอนได้ยินมานานมากแล้วเนาะก็คือแบบว่าประมาณว่าเฮ้ยต้องใช้ความดีนำทางนะ คืออย่าทำอะไรเพียงเพื่อให้ได้เป้าหมายมา แต่ว่าทำในสิ่งที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนเลยนะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องนี้มันชัดเจนมากๆนะคะ ขวัญก็เห็นด้วยนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆตอนถ่ายคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนที่ยอมแลกสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นศรัทธาเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายอะค่ะ มักจะลงเอยด้วยความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจในความสำเร็จที่พวกเขาได้รับนะคะ ถ้าคุณไม่มีความศรัทธาว่าตัวเองอะคือคนที่มีศีลธรรมจรรยานะคะ คุณก็คงจะไม่สามารถที่จะรู้สึกพึงพอใจได้ค่ะ อันนี้เป็นเคสของอเมริกานะคะ ในมหาวิทยาลัยเยลค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน Ivy League เนาะหนึ่งในมหาวิทยาลัย top ๆของอเมริกาเลยนะคะ เมื่อไม่กี่ปีก่อนนั้นนะคะ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเยลคนหนึ่งเนี่ยถูกไล่ออกค่ะ เนื่องจากว่าเขาได้ทำการปลอมแปลงเอกสารการสมัคร การเข้าศึกษาต่อทั้งหมดเลยนะคะ นึกออกไหมว่าการที่จะเข้าเรียนต่อที่เยลได้เนี่ยต้องผ่านขั้นตอนที่ค่อนข้างแบบยากนะซับซ้อนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรนะ statement of purpose หรือว่าแฟ้มอะไรของเราการสัมภาษณ์หรือว่าเอกสารต่างๆอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาปลอมแปลงเอกสารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเอกสารผลการศึกษาจดหมายแนะนำตัว แล้วก็กิจกรรมที่เขาได้เคยเข้าร่วมนะคะ คือเขาแบบ บอกความมันเป็นเท็จนั่นเองนะคะ เอกสารที่เขาปลอมแปลงขึ้นมานั้นน่ะดูน่าเชื่อถือมากๆนะคะ น่าเชื่อถือซะจนมหาวิทยาลัยเยลค่ะ รับชายผู้นี้เข้าศึกษาต่อค่ะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ชายผู้นี้ค่ะเป็นคนที่เรียนเก่งนะคะ แล้วก็จวนเจียนที่จะสำเร็จการศึกษาอยู่แล้วค่ะ และเขาถูกจับได้ได้ยังไงหรอนะคะคำตอบก็คือเขายอมรับสารภาพ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเก็บงำเรื่องที่เขาปลอมแปลงเอกสารได้นะคะ และแม้ว่าเขาเนี่ยจะสำเร็จตามหลักสูตรจนเกือบที่จะได้รับใบปริญญาบัตรอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นความจริงที่ว่าความสำเร็จของชายผู้นี้นั้นนะคะ มีพื้นฐานมาจากการโกหกหลอกลวง ก็ทำให้ความสำเร็จของเขาอะไม่ใช่ความสำเร็จอีกต่อไปนะคะ ก็เป็นเคสตัวอย่างของอเมริกานะคะ ที่เขาแบบเห็นชัดเจนเลยว่าการที่ ทำอะไรก็ได้โกหกก็ได้ผิดศีลธรรมจรรยาก็ได้เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ควรยอมรับนะคะทีนี้มาในถึงส่วนงานวิจัยนะคะ การมีความสุขและการมีศีลธรรมจรรยานั้นเป็นสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไร้ซึ่งศีลธรรมจรรยา จึงมีแนวโน้มที่จะรู้สึกมีความสุขน้อยกว่าคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีศีลธรรมจรรยากว่าครึ่งนะคะ พูดง่ายๆนะคะก็คือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนมีศีลธรรมจรรยาค่ะ มีแนวโน้มที่จะรู้สึกมีความสุขเป็น2เท่าของคนที่คิดว่าตัวเองไร้ซึ่งศีลธรรมจรรยานะคะ อันนี้ก็ไม่แปลกนะคะ โอเค ขวัญเห็นด้วยทั้งหมดเลย แล้วก็มีคอมเมนต์เล็กน้อยก็คือว่าเคยได้ยินประโยคนี้ไหม เขาบอกว่า เฮ้ย ระหว่างเป้าหมายกับกระบวนการเนี่ย อะไรสำคัญกว่ากันนะคะ ก็มีดีเบตเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งสำหรับขวัญ คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับเรื่องนะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นแบบ หมายถึงมีกระบวนการในช้อยที่มันไม่ชอบมาพากลน่ะ เรื่องนั้นน่ะ กระบวนการจะสำคัญกว่าเป้าหมาย หมายความว่าอย่างนี้ ยกตัวอย่างชัดเจนเลยก็ได้พรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งนะคะ เป้าหมายของเขาแน่นอนเขาอยากมีอำนาจอยากเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ แต่เขาก็พูดนะคะ พูดชัดเจนโดยอดีตหัวหน้าพรรคเนาะพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งปี66อ่ะเขาก็พูดชัดเจนว่าถ้าเขาทำอะไรก็ได้ยอมทำทุกอย่างเพียงเพื่อให้พรรคเขาหรือเพียงเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ย ถ้าเขาทำอะไรก็ได้ป่านนี้เขาได้เป็นรัฐบาลไปแล้วแต่ว่าเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาจะยอมทำอะไรก็ได้ไงถ้าวิธีการนั้นหรือกระบวนการได้มาซึ่งอำนาจนั้นอ่ะ มันไม่ชอบนะคะมันไม่ชอบก็หมายความว่า มันอาจจะผิดคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ตอนหาเสียงหรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ขัดกับอุดมการณ์อย่างแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงซึ่งขวัญมองว่าคำถามที่ว่าเป้าหมายกับกระบวนการอะไรที่สำคัญกว่ากันเนี่ยถ้ากระบวนการนั้นมันไม่ชอบไม่ว่าจะเรื่องศีลธรรมจรรยาหรือว่า ขัดกับหลักมนุษยธรรมหรือขัดกับอะไรอะ อุดมการณ์ที่ดีงามที่เรายึดถือบางอย่างอะขวัญว่า กระบวนการอะที่ดีอะสำคัญกว่าเป้าหมายนะคะยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราขึ้นกว่านี้ก็ได้ค่ะเช่น ถ้าเรายอมทำอะไรก็ได้ ในเรื่องงานเนาะเพียงเพื่อให้เราเนี่ยได้เป็นหัวหน้า เช่นเราอาจจะใส่ร้ายคู่แข่ง เราอาจจะ ไปจ้างคนอื่นใช้เงินเพื่อที่จะไปจ้างคนอื่นมาทำผลงานให้เราแล้วก็โกหกอาจจะคล้ายๆเคสเรื่องมหาวิทยาลัยเยลนะคะ ถ้าเราทำอะไรก็ได้เพียงเพื่อให้เราสำเร็จ ในหน้าที่การงานโดยที่ทำร้ายผู้อื่นหรือทำด้วยวิธีการที่ไม่สุจริตอะค่ะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและแน่นอนตอบคำถามนี้ กระบวนการสำคัญกว่า โดยที่ต้องเป็นกระบวนการที่ชอบธรรมด้วยนะคะถึงจะให้ได้มาซึ่งเป้าหมายที่เราต้องการ ทีนี้กลับกันนะคะ ถ้าเรื่องนั้นเนี่ย กระบวนการยังไงก็เป็นกระบวนการที่ชอบอยู่แล้วนะคะขวัญว่าเป้าหมายสำคัญกว่าอันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะการที่เราจะขับรถไปเชียงใหม่ใช่ไหมมีเป้าหมายก็คือไปให้ถึงเชียงใหม่นะคะแต่ว่าเราจะไปด้วยวิธีไหนล่ะก็มีวิธีการหรือกระบวนการเยอะแยะมากมายเลยอาจจะอันหนึ่งเดินไปนะคะอาจจะเดือนหนึ่งถึงใช่ไหมวิ่งไปก็เร็วขึ้นนิดนึงนะคะหรือว่าขับรถไป รถมีรถแบบไหนอีกเป็นรถเก๋งไหมหรือรถกระบะหรือรถ อะไร รถบ้านรถอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะนั่งรถโดยสารไป รถโดยสารก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะเป็นแบบไหน เป็นแบบบริษัทไหน VIP หรือเปล่าแล้วก็ผ่านจังหวัดไหนบ้างเส้นทางเป็นยังไงนะคะหรือ จะนั่งเครื่องบินไปก็ย่อมได้เอ๊ะเราเครื่องบินนั้นจะไปผ่านสุวรรณภูมิหรือว่าผ่านดอนเมืองหรือว่า จะแวะไปญี่ปุ่นก่อนแล้วค่อยไปเชียงใหม่ได้ไหมนะคะอะหรือว่าอะอีกอันนึงอะสุดท้ายยกตัวอย่างนะคะหรือเราจะ นั่งรถไฟไป เอ๊ะสมมติเนาะจากนครพนม ต้องนั่งรถไฟไปลงที่ไหนก่อนนะเอ๊ะนครพนมไม่มีรถไฟเราต้องขับรถไปที่ที่มีรถไฟต้องไปหนองคายหรือเปล่าเราต้องผ่านอะไรเอ้ยผ่านอุดรผ่านขอนแก่นไปลงที่หัวลำโพงแล้วก็ต่อรถไฟไปเชียงใหม่อะไรเงี้ย อืมทีนี้ก็แล้วแต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมัน เร่งด่วนหรือเปล่าใช่ไหมเช่นถ้าเราอยากไปเชียงใหม่ให้เร็วที่สุดโดยที่เราไม่สนหรอกว่าเราจะเสียตังค์เท่าไหร่โอเคคุณอาจจะเลือกวิธีการก็คือเครื่องบินใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าคุณสนใจว่ามันต้องราคาโอเคด้วยนะสมเหตุสมผลแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปนะคะ คุณก็อาจจะเลือกรถทัวร์ก็ได้เพราะว่ามันเร็วกว่ารถไฟแล้วมันก็ไม่ได้แพงกว่ารถไฟมากอะไรใช่ไหมคะเออประมาณเนี้ย ทีเนี้ยกลับมาที่เรื่องนี้เนาะ ขวัญว่าหัวข้อเรื่องเนี้ยที่บอกว่า อย่าแลกหลักศีลธรรมจรรยาเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายของคุณนะคะมันตรงกับคำตอบของคำถามนี้ เป็นประเด็นแรกเลยคำถามที่ว่าเป้าหมายกับวิธีการ เป้าหมายหรือกระบวนการอะไรสำคัญกว่ากันนะคะถ้า กระบวนการนั้นมีบางวิธีที่มันเป็น ลบหรือผิดศีลธรรมจรรยาหรือไม่ชอบธรรมบางอย่างนะคะคำตอบก็คือกระบวนการสำคัญที่เราจะต้องเลือกกระบวนการที่มันชอบธรรมและบริสุทธิ์สุจริต เนาะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะซึ่งขวัญก็เห็นด้วยอยู่แล้ว แล้วก็ มันมีหลายอย่างเลยที่ อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นที่เรารู้จักนะคะที่แบบ มันต้องชั่งใจเลือกอะเออเช่น แน่นอนอันนี้กลับไปเรื่องพรรคการเมืองก็ได้ค่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่นานมานี้ใช่ไหมคะงูเห่าสีส้มใช่ไหมคะ และเราก็แอบได้ยินข่าวด้วยข่าวลือซึ่งส่วนโดยมากข่าวลือนี่ก็มีมูลอยู่นะ <laughs> 55 ล้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราอะเราจะเลือกที่จะ รับเงินมาแล้วมันอาจจะผิดหลักอะไรบางอย่างมันอาจจะแบบ แน่นอนมันขัดแย้งกับอุดมการณ์ใช่ไหมคะหรือว่าแบบ ขัดแย้งกับหลายอย่างกับคนที่เลือกเรามาผิดทำผิดต่อคนที่เลือกเรามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้เงิน55 ล้านนะเป็นเราเราจะเอาไหมนะคะแล้วก็ อืม บางทีน่ะสมมุตินะว่าถ้าเรื่องเงินมันสำคัญกับเราเนาะเฮ้ยเราอาจจะเอาก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าตราบใดก็ตามที่เรายึดหลักนี้อย่างเคร่งครัดเนาะ ไม่แลกค่ะยังไงก็ไม่มีทางแลกเรื่องของหลักศีลธรรมจรรยาเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย ก็ พูดยากหมายถึงว่าพอเกิดสถานการณ์จริงๆเนาะ เราอาจจะไม่ได้เคยเจอสถานการณ์อย่างนั้นนะคะขวัญยังคิดในใจอยู่เลยว่าถ้าเป็นขวัญเนี่ย ขวัญจะแบบสามารถที่จะยืนตัวตรงแล้วปฏิเสธได้ไหมอะหรือว่าเราจะแบบ รับเงินแล้วเราก็ยอมเป็นงูเห่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ฉันก็สบายตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอันนี้ก็น่าคิดเนาะทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าเราย้ำกับตัวเองอยู่เสมอว่าเราจะไม่ละเมิดหลักศีลธรรมจรรยา เราจะไม่ผิด หลักเนี้ยคุณธรรมจริยธรรมที่เรายึดถืออะค่ะไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเย้ายวนใจแค่ไหนนะคะเราก็จะยึดหลักนี้นะคะขวัญว่าเราจะครองตนอยู่ในวิถีทางที่มันโอเคแล้วมันแบบถูกต้องและแน่นอนสุดท้ายมันก็คือความรู้สึกพึงพอใจในชีวิตแล้วก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจในตัวเองเนาะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างหนักเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราพบกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ